ตรุษจีนปี 2558 งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองปรือไซโยกตำบลสิงห์อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีเริ่มงานวันที่ 14 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2558 ตัดหวายวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2558 วัดหนองปรือไซโยกอยู่ใกล้ปราสาทเมืองสิงห์อยู่ติดถ้ำกระแสทางรถไฟสายมรณะการคมนาคมสะดวกสบายทางราดยางตลอดถึงวัดหนองปรือไซโยกมหรสพดังเต็มบริงานทุกคืนชมภาพยนตร์ลิเกงานนี้ชมฟรี 14 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2558 ลิเกคมศรีวัฒนา
พอออกฉากแรกผมก็แจกลูกเล่น เพราะตัวผมเป็นดาวร้าย พบกันฉากแรกผมก็แจกลูกเล่นเพราะตัวผมเป็นดาวร้าย จะดีไม่เล่าพวกเราทั้งหลายก็กราบคุณยายและคุณย่า นี่มันเป็นกฎเกณฑ์เวรตัวโกงเอาเมื่อยามโผล่โรงครั้งแรกถึงตัวจะอ้วนมันก็กวนต้องแอคหาเรื่องซิกแซกสู้ซาผมเป็นดาวร้ายต้องใช้เหลี่ยมหานข้าวโหดเหี้ยม
18 กุมภาพันธ์สดใสลุ่มโพทอง
พี่เอารักมาฝากเป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงตามวัย ขอ ฝากหัวใจเอาไว้ ในห้องหอหัวใจ ของเจ้าที่เขาบูชา
19 กุมภาพันธ์ตลกผู้ใหญ่ดำเกิง
มด มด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 เอ้ยน้องเคยเห็นมดหรือเปล่ามดมันตัวเล็กก็ไม่เบามดมันตัวเล็กก็ไม่เบาไอ้ที่ยาวๆเขาเรียกตีนมีบ้านในดินเขาก็เรียกรูรูเดียวแต่อยู่ได้หลายตัว
โอ้โห หมี
อ่ะหมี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 น้องเคยเห็นหมีโอ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ก็เห็นหมีไงแล้ว
หมีมันเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบน้ำ
ทำไม
ผมไปเที่ยวเขาดินไม่กล้าเดินผ่านกรงหมีเพราะอะไรเห็นหมี
20 กุมภาพันธ์ทศพลหิมพานต์
โสรีเย็น เมื่อยามค่ำพระรถ ต้องจำจากเมรี ดูเจ้าหล่อน กำลังนอนหลับ โอ้โองามทรัพย์ แม่มารสี แม่ชื่นใจ แม่ชื่นใจ
21 กุมภาพันธ์แอดบาวแดง
สู่ทุกภัยทั่วละแห่งแจ้งข่าวบุญไม่หมดเรี่ยวหมดแรงด้วยจิตสดใสสินระแวงแล้วแห้งมีแห้งมา บุญไม่มีประมาณกฐินมหากาลทานสร้างทุกสิ่งสืบสานพุทธศาสนา
22 กุมภาพันธ์สอนเพชรสอนสุพรรณ
คิดถึงประคองน้องอยู่ตาคลี คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนาท คิดถึงลานสาวย่าโม ที่เมืองโคราชหัวใจจะขาดร้อนร้อน คิดถึงพยงที่
งานนี้พระครูวิรุณกาญจนกิจเจ้าวาดวัดหนองปรือไสโยกเป็นประธานพร้อมคณะกรรมการวัดร่วมกันจัดงานขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่โรงทานมีดตัดหวายลูกนิมิตและลูกนิมิต 089-678-2998 อย่าลืมตรุษจีนปี 2558 งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดหนองปรือไทรโยคตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี 14 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2558 ตัดหวายวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2558 สนุกแน่ๆได้กุศลมหาศาล